ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 507 ตบต่อเนื่องครั้งที่ 4 ตอนที่ 7 ฟ่านฉีเดินตามหลงฉีและคนอื่นๆมาตอนขากลับ ในตอนที่พวกเขามาถึง เขาก็เห็นอาจารย์จากสำนักศึกษาเฟิงหัวกำลังต่อสู้กับทหารของกองทัพรุ่ยหลิน ฟ่านฉีที่เพิ่งจะผ่อนคลายได้เล็กน้อย ก็พลันตึงเครียดขึ้นมาอีกครั้ง ท่านปู่สู้ ให้ทุกคนหยุดที่ขอรับ อย่าสู้กับพวกเขา หยุดเถอะขอรับ ฟ่านฉีแทบจะร้องไห้ ขณะที่อ้อนวอนหนานกงสู้ เกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ หยุดก่อน หนานกงสู้พูดขึ้น เหล่าอาจารย์จากสำนักศึกษาเฟิงหัวก็หยุดการโจมตีและถอนตัวออกไปในทันที หลงเหิงและศิษย์อีกสองคนจากหุบเขาเมคาร่ายรำก็รีบวิ่งเข้าไปทำการรักษาบาดแผลของทหารกองทัพรุ่ยหลินที่บาดเจ็บในทันที เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฟ่านฉี คนที่อยู่ข้างหลังเจ้าเป็นผู้ใดมาจากไหน ทำไมพวกเขาถึงได้จับศิษย์ของสำนักศึกษาเฟิงหัวเอาไว้ พวกเขาคิดว่าจะมาข่มเหงคนจากสำนักศึกษาเฟิงหัวของเราได้อย่างง่ายดายนักหรือ ถ้าวันนี้ข้าไม่ได้คำอธิบายดีๆแล้วก็ ต่อให้เจ้าอยู่ที่นี่ด้วย ข้าก็จะไม่ปล่อยเรื่องนี้ไว้แน่ หนานกงสู้ทำหน้าบึ้งตึง เขามักจะได้รับหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในช่วงงานล่าวิญญาณอยู่เสมอ และในวันนี้เขาก็พบว่าศิษย์ของสำนักศึกษาเฟิงหัวถูกคนนอกจับตัวไว้ ซึ่งเขามองว่านั่นเป็นการสบประมาทชื่อเสียงที่น่าเคารพนับถือของสำนักศึกษาเฟิงหัวอย่างไม่อาจยอมรับได้ ฟานฉีก็รีบอธิบายขึ้นมาในทันที นี่ไม่ใช่อย่างที่เห็นนะขอรับท่านปู่สู้ ท่านกำลังเข้าใจผิด หืม เข้าใจผิดงั้นหรือ ก็เห็นอยู่กับตา นี่เจ้าคิดว่าข้าตาบอดหรือไง หนานกงสู้พูดออกมาอย่างเย็นชา ใบหน้าล่ำสันของหลงฉีกำลังเดือดพล่านด้วยความโกรธที่อยู่ภายในอย่างเงียบๆ เขาลอบชำเลืองมองอูเสวีย และเมื่อเห็นว่าอูเสวียพยักหน้าเล็กน้อย เขาก็ปลดปล่อยโทสะของเขาออกมาโดยไม่ปิดกั้นไว้อีก ข้านี่แหละที่คิดว่าเจ้าตาบอด เจ้าเลือกจะมองแค่ว่าศิษย์ของสำนักศึกษาเฟิงหัวถูกจับตัวไว้ แต่เจ้าคิดบ้างหรือไม่ว่าทำไมพวกเขาถึงถูกจับตัว หลงฉีก็ตอบออกไปพร้อมกับหัวเราะอย่างเย็นชา ความประทับใจที่เขามีต่อสำนักศึกษาเฟิงหัวยิ่งเลวร้ายมากขึ้นกว่าเดิมอีก ก็ทำไมเล่า หนานกงสู้ท้าทายต่อ ก็ให้พวกเขาบอกเจ้าด้วยตัวเองเถอะ หลงฉีย้อน หนานกงสู้ก็หันไปมองพวกลูกศิษย์ ลู่เว่ยเจียที่เป็นคนแรกที่ร้องห้ามพวกอาจารย์ ในตอนนี้ก็ตัวสั่นเทา เมื่อสายตาที่เข้มงวดของหนานกงสู้มองมาที่พวกเขา พวกเขาทุกคนรู้ว่าถึงแม้หนานกงสู้จะปกป้องสำนักศึกษาเฟิงหัวเป็นอย่างมาก แต่เขาก็เป็นคนตรงไปตรงมาอย่างยิ่ง เขาเป็นคนรักษาคำพูด มีคุณธรรมและยุติธรรม ถ้าศิษย์คนใดกระทำความผิด เขาจะตัดสินโทษอย่างยุติธรรมต่อทุกคน ไม่ว่าจะเป็นฟ่านฉีหรือหนิงซินก็ตาม ลู่เว่ยเจีย พูดมา เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เสียงของหนานกงสู้เย็นชา พูดตามที่เจ้าคิด หากมันผู้ใดบังอาจข่มเหงสิทธิ์ของสำนักศึกษาเฟิงหัวของข้า ข้าจะสู้เพื่อทวงความยุติธรรมให้เจ้าเอง ต่อให้ต้องแลกด้วยกระดูกผุๆของตาแก่คนนี้ก็เถอะ เมื่อคิดว่าลู่เว่ยเจียอาจจะไม่กล้าพูด เนื่องจากกลัวหลงฉี หนานกงสู้จึงกระตุ้นด้วยการให้กำลังใจเขา เมื่อได้ยินคำพูดของหนานกงสู้ ลู่เว่ยเจียก็เริ่มสั่นมากขึ้นกว่าเดิมอีก มันไม่ใช่อย่างที่ท่านเห็น อาจารย์หนานกง ที่จริงแล้ว พวกเราต่างหาก พวกเราพยายามวางแผนเล่นงานแม่ทัพหลงกับคนของเขา และพวกเขาก็จับพวกเราได้ ลู่เว่ยเจียพูดอย่างกระตุกกระตักด้วยน้ำเสียงที่สั่นอย่างหนัก จากการสารภาพความผิดนั้นทำให้หนานกงสู้พูดอะไรไม่ออกไปชั่วครู่ ความหยิ่งทะนงของเขาสลายหายไปกับสายลมในทันที อะไร เจ้าพูดว่าอะไรนะ วางแผนเล่นงานพวกเขาหรือ เจ้าช่างพูดได้เบาจริงๆนะ หลงเหิงที่กำลังรักษาบาดแผลของทหารกองทัพรุ่ยหลินอยู่ ไม่อาจระงับตัวเองได้และพูดขึ้นมา ทำไมเจ้าไม่บอกอาจารย์ของเจ้าไปล่ะว่า พวกเจ้าตั้งใจยั่วยุสัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์และนำมันมาหาพวกเราด้วยเจตนาที่จะฆ่าพวกเราน่ะ ถ้าเราไม่โชคดีหนีมาได้ เราก็คงกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนอยู่ในป่านี้แล้ว โดยไม่มีหนทางเรียกร้องความยุติธรรมได้เลยด้วย อะไรนะ หนานกงสู้ถึงกับตะลึง คำพูดของหลงเหิงนั้นราวกับก้อนหินแข็งๆเย็นๆที่ปาเข้าใส่เขา ทุกถ้อยคำผ่านเข้าหูแล้วปักเข้าที่หัวใจ เขาจึงหันไปมองลู่เว่ยเจียอย่างกังวลและร้อนใจ เมื่อเขาเห็นลู่เว่ยเจียก้มหน้าอย่างสำนึกผิด สีหน้าของเขาก็พลันเปลี่ยนเป็นตื่นตระหนก ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 508 ตบต่อเนื่อง ครั้งที่ 4 ตอนที่ 8 ปฏิกิริยาของลู่เว่ยเจียให้คำตอบแก่เขาโดยไม่จำเป็นต้องพูดอะไร สำนักศึกษาเฟิงหัว มีชื่อเสียงเลื่องลือว่าเป็นหนึ่งในสามสุดยอดสำนักศึกษา แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะใช้วิธีการเจ้าเล่ห์เพทุบายเหมือนกัน ลูกศิษย์วางแผนฆาตกรรมเพื่อขโมยของ ส่วนอาจารย์ก็ข่มเหงรังแกคนที่บาดเจ็บอ่อนแอ พวกเขานำความอัปยศเสื่อมเสียอะไรมาให้แก่ชื่อเสียงของพวกเขากันนะ นี่พวกเจ้าไม่รู้สึกละอายแก่ใจบ้างเลยหรือ หลงเหิงพรั่งพรูคำพูดดูหมิ่นสำนักศึกษาเฟิงหัวออกมาอย่างเต็มที่ โดยไม่เก็บกักไว้เลยแม้แต่น้อย อย่างไรเสีย เขาก็เคยเป็นคนของตระกูลชิงอิ่นที่ทรงอำนาจ และเป็นที่เคารพมากที่สุด และก่อนที่ตระกูลชิงอิ่นจะถูกกวาดล้างไป พวกเขาก็ไม่เคยต้องเป็นกังวลอะไรให้มากนัก ต่อให้อาจารย์ใหญ่ของสำนักศึกษาเฟิงหัวมาเคาะประตูพวกเขาด้วยตัวเองก็ตาม แล้วยิ่งนี่เป็นเพียงแค่หนานกงสู้ เขาเป็นยอดฝีมือผู้ใช้พลังวิญญาณสีครามแล้วมันยังไง ทหารรับจ้างที่พวกเขาเคยเชิญมานั้น ก็ไม่เคยขาดแคลนยอดฝีมือผู้ใช้พลังวิญญาณสีครามแม้แต่น้อยด้วยเช่นกัน แม้ว่าตระกูลชิงอินจะไม่มีอีกต่อไปแล้ว แต่ท่านอาจารย์มู่เฉินของพวกเขา ก็เป็นผู้อาวุโสของตระกูลชิงอินคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ เพียงคำพูดเดียวจากมู่เฉิน ยอดฝีมือที่เก่งกาจนับไม่ถ้วน ก็จะทำการย้ายภูเขาให้ เพียงเพื่อทำให้มู่เฉินพอใจก็เท่านั้น ในตอนที่ทหารของกองทัพรุ่ยหลิน ต้องได้รับบาดเจ็บจากการพยายามปกป้องหลงเหิงและเพื่อนศิษย์ของเขา หลงเหิงก็โกรธจนควันออกหูอยู่แล้ว และตอนนี้กระทั่งอาจารย์พวกนี้ก็ยังมาข่มเหงกันโดยไม่ฟังเหตุผลอะไรเลย นั่นจึงทำให้เขารู้สึกโกรธเป็นฟืนเป็นไฟอย่างถึงที่สุด หนานกงสู้ถึงกับหน้าแดง เมื่อได้ยินชื่อของสำนักศึกษาเฟิงหัวถูกเหยียดหยามเช่นนี้ เขาก็อดที่จะเจ็บใจไม่ได้ แล้วเจ้าเป็นใคร กล้าดียังไงมาพูดจาเหลวไหลให้ชื่อเสียงของสำนักศึกษาเฟิงหัวต้องแปดเปื้อนเช่นนี้ หลงเหิงก็ยิ้มเยาะและหัวเราะอย่างเย็นชาพลางพูดว่า ข้ามาจากหุบเขาเมคาร่ายรำ ศิษย์ของผู้อาวุโสมู่เฉิน นามว่าหลงเหิง ความโกรธแค้นก็จางหายไปจากใบหน้าของหนานกงสู้ทันที และแทนที่ด้วยสีหน้าตกใจอย่างสุดขีด ฮะ หุบเขาเมคาร่ายรำ ไม่นานมานี้ หุบเขาเมคาร่ายรำไม่ได้มีชื่อเสียงเช่นนี้ แต่หลังจากที่ตระกูลชิงอินทั้งหมดหายไปอย่างกระทันหัน ชื่อนั้นก็ดังไปทั่วแผ่นดิน ตามชื่อของมู่เฉินมาติดๆ ผู้อาวุโสที่รอดชีวิตเพียงคนเดียวของตระกูลชิงอินกับลูกศิษย์กลุ่มสุดท้ายของเขา ในช่วงนี้ หลังจากที่ตระกูลชิงอินไม่มีอยู่อีกแล้ว มู่เฉินก็กลายมาเป็นตระกูลชิงอินเพียงคนเดียว ความหมายที่แท้จริงของคำสองคำนั้น เกินกว่าความคาดหมายของผู้ใด หนานกงสู้ไม่เคยคิดฝันเลยว่าลู่เว่ยเจียและกลุ่มของเขาจะมาพัวพันกับหุบเขาเมคาไร่รำนี้ ไม่ใช่แค่หนานกงสู้ แม้แต่ลู่เว่ยเจียเองก็ไม่คิดถึงเช่นกัน เขาคิดว่าหลงฉีกับคนของเขาคือคนที่สำคัญที่สุดในกลุ่มแล้ว ซึ่งเขาไม่รู้แม้แต่น้อยเลยว่าจะเป็นหลงเหิงและเพื่อนศิษย์ของเขาด้วย หุบเขาเมคาไร่รำงั้นหรือ หลังจากตระกูลชิงหวินหายไป พวกเขาก็ถูกแทนที่ด้วยมู่เฉินและศิษย์ของเขา ลู่เว่ยเจียอยากจะตายขึ้นมาในทันที ในที่สุดเขาก็ตระหนักได้ว่า เขาได้ไปหาเรื่องกลุ่มคนที่เขาไม่ควรจะไปหาเรื่องด้วยเด็ดขาดเขาให้แล้วละสิ ด้วยสถานะที่สูงส่งและตำแหน่งที่เป็นที่น่าเคารพของมู่เฉิน คำพูดเพียงคำเดียวจากเขาก็สามารถเรียกยอดฝีมือนับไม่ถ้วนมาหาเขาได้แล้ว ใครก็ตามที่ทำร้ายศิษย์ของเขาแล้วก็ ไม่ต้องพูดถึงลู่เว่ยเจียหรอก ต่อให้เป็นอาจารย์ใหญ่ของสำนักศึกษาเฟิงหัว ก็ไม่สามารถหยุดยั้งพลังอำนาจของมู่เฉินได้ ลู่เว่ยเจียถึงกับตัวสั่นมากยิ่งขึ้น กระทั่งหน้าของหนานกงสู้ก็แทบจะกลายเป็นสีเขียว เพื่อนของข้ากับข้ามาที่ป่าประลองวิญญาณกับท่านแม่ทัพหลง และคนของเขาจากกองทัพรุ่ยหลิน พวกเราได้พบกับศิษย์ของสำนักศึกษาเฟิงหัวพวกนี้ พวกเขาอ้างว่ามีแผนที่ป่าประลองวิญญาณ และทำข้อตกลงว่าจะนำทางให้พวกเรามาที่นี่ แต่พวกเขากลับวางแผนที่จะปล้นฆ่าพวกเรา พวกเขาพยายามให้เราถูกฆ่าในป่านี้ และจะได้ขโมยของไปจากศพของพวกเรา หลงเหิงพูดออกมาอย่างดูถูกเหยียดหยาม เมื่อได้ยินเช่นนั้นหนานกงสู้ถึงกับโซเซไปมา กองทัพรุ่ยหลิน นั่นคือกองทัพที่รู้จักกันไปทั่วว่า เป็นกองทัพที่โจมตีได้ดุเดือดมากที่สุด ในตอนแรกเขาไม่เชื่อคำพูดของหลงเหิง แต่หลังจากได้ยินชื่อของกองทัพรุ่ยหลิน หนานกงสู้ก็เชื่ออย่างสนิทใจ กองทัพรุ่ยหลินไม่ได้มีชื่อเสียงจากพลังและความแข็งแกร่งในการสู้รบ แต่พวกเขาได้รับความเคารพนับถือ เนื่องจากความไม่เกรงกลัวสิ่งใด และความดุร้ายโหดเหี้ยมในสนามรบ ความเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นและความยุติธรรม ความมีคุณธรรมและความหนักแน่น ไม่ประนีประนอม พวกเขาเป็นกองทัพที่ทุกคนให้ความเคารพอย่างมาก ทหารจากกองทัพเช่นนั้น ย่อมไม่กล่าวหาใครอย่างไม่ยุติธรรมเป็นแน่ หนานกงสู้แทบจะเป็นบ้า อะไรที่ทำให้ลู่เว่ยเจียกับคนในกลุ่มของเขา กล้าวางแผนเล่นงานคนพวกนี้ ทั้งศิษย์จากหุบเขาเมคาร่ายรำและแม่ทัพของกองทัพรุ่ยหลิน พวกเขาช่างรนหาที่ตายจริงๆ